นี่เรามาที่พระบาทโนนคูณ หรือได้ชื่อว่าวัดพุทธบาท โพทองนะเมื่อกี้นี่นะ เราก็ได้เดินทางมาถึง รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ก็อยู่ภายในสำนัก เป็นวัดนะ พวกเราก็ได้มาทำความสะอาดในรอยพุทธบาท จะเห็นว่ารอยพุทธบาทที่ เมื่อกี้ที่โพธารามนั่นนะ กว้างหกสิบสองเซนนะที่นี่กว้างหกสิบเซน ที่โน่นยาว หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนที่นี่หนึ่งร้อยหกสิบเซนเราจะเห็นว่า รอยที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้มีขนาดไล่เลี่ยกัน ทางวัดได้สร้างมณฑปครอบไว้โดยข้างบนหลังคาทำเป็นพระเจดีย์ ชาวบ้านได้เล่าว่าพบรอยพุทธบาทเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ขณะนั้นบริเวณนี้ยังเป็นป่าทิพทึบไม่มีคนมาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัย มีแต่เพียงทางเกวียน ตัดผ่านเท่านั้นวันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งขับรถไถผ่านมาแล้วรถเกิดตกหล่ม ไม่ว่าจะเข็นจะลากอย่างไรก็ไม่ขึ้น เวลาก็ใกล้ค่ำเต็มทีคิดว่ายังไงคงต้องนอนอยู่ที่นี่เป็นแน่ อาชายคนนั้นจึงนำกิ่งไม้มาปัดกวาดตรงบริเวณลานหินที่อยู่ข้างทางเพื่อเตรียมที่จะนอนในขณะนั้น ปรากฏว่าได้เห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ จึงคิดว่าต้องเป็นรอยเท้าของผู้มีบุญใหญ่แน่ถึงกันใหญ่ขนาดนี้ จึงบนบานว่าถ้าหากเป็นรอยเท้าของผู้มีบุญจึงขอให้รถที่ตกหล่มอยู่นี้จงลากขึ้นมาด้วยเถิดได้เถิดนะ เมื่อจบคำอธิษฐานแล้วจึงได้ออกไปเข็นรถที่ติดอยู่หล่มปรากฏว่าสามารถนำรถไถที่ติดอยู่นานนั้นขึ้นมาได้เป็นผลสำเร็จ
เอามาเอามานี่ก็ได้ มาแขวน เออ นั่นแหละ
จากนั้นข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วจนกระทั่งรู้ว่าเป็นรอยพุทธบาท
เออ
ชาวบ้านต่างเดินทางมากราบไหว้บูชา จนสถานที่นี้ปัจจุบันกลับกลายเป็นวัดและเป็นที่ตั้งบ้านเรือนในเวลาต่อมา
เอารับศีลไปด้วยเหรอ
นี่เราก็ได้ทำพิธีบวงสรวงนะ
ทุกด้านเลยก็ได้
หลังจากนั้นก็ได้ทำบุญกับวัดเพื่อร่วมทอดกฐินเป็นเงินห้าร้อยสี่สิบบาท แล้วเดินทางล่องกลับลงมาผ่าน
โต
นครราชสีมา
วาติสวาคาโต
แล้วก็ไปที่รอยพุทธบาทกลางดงนะ
ภะคะวะตา
ซึ่งเราก็เคยไปมาแล้ว
โมสันเทน อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตัง อินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโยอนุตตรัง ยะเขตังโลกันสานติ พาหุงสหัสสมตินิน
สามร้อยเท่าไหร่นะ
โตปโม ต
สามร้อยแปด
ตินังกันตังสุมัง
เติมไปห้าร้อยเลย
คลังสุปปา
พิมยาอย่าลืมไปสี
โส ทิตังสุกันโด
เออพิมยาอย่าลืม
สุโหโต
ไปสีแล้วกัน
จะ
หลังจากนี้เราก็เดินทางไปที่กลางดงก็ได้พบกับคณะจ่ายิ้มพอดีนะ แล้วก็เราได้ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้พบรอยพระบาทนะ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะ เราก็ หลังจากนั้นก็เราก็มา ทำบุญทอดกฐิน สองพัน บาท นะที่ดูแลรอยพระบาทที่กลางดง หลังจากนั้นก็เดินมาทางมาเดินทางมาที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เพื่อสืบหารอยพุทธบาทนะ ซึ่งมีผู้มาแจ้งข่าวพบใหม่ให้ทราบ บอกว่าให้ไปสอบถามเรื่องนี้ที่วัดบ้านหมาก เราได้ เข้าไปที่วัดบ้านหมากก็บังเอิญโยมที่อยู่บริเวณนี้แหละได้นำทางมาโดยบังเอิญ บอกว่ารู้จักรอยพระบาทที่นี่พอดี ก็ที่นี่เขาเรียกว่าเขาสัพพยานะ ตอนนี้พระก็เริ่มมาตั้งสร้างกุฏิไว้ที่ด้านล่าง เราขึ้นเขามาเขาสัพพยานี่อยู่ในเขตตำบลดงพญาเย็นอำเภอปากช่อง ซึ่งอยู่เขตติดต่อกับอำเภอมวกเหล็กเป็นชายแดนติดต่อกัน ความจริงก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่เราวิ่งรถมาจากอำเภอมวกเหล็กมาทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ย เรามาถึง มีคำว่า
คุยอย่างนั้นนะ
ขวามือว่าคอกม้า
อ่า
เราเลี้ยวมาตามลูกลังมีเรามาถึงถ้ำชื่อว่าถ้ำศรีวิไล
นี่เดี๋ยวต้องถึงนี้ เดี๋ยวเอายาลอง เอามือ
แล้วก็มาถึงนี่เนี่ยเขาสัพพยาเนี่ยก็บอกว่าค้นพบมาเมื่อไม่นานนี้เองโดยลูกชายของโยมผู้หญิงคนที่นำทางมาเมื่อกี้เนี่ยชื่อบุญมี ต่อมาลูกชายบวชเป็นพระจึงได้มาจำพรรษาที่ลูกนี้ที่ภูเขาลูกนี้ได้เขาค้นพบรอยพุทธบาทบนเขาลูกนี้ ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้เรื่องกันเลยนอกจากมีผู้รู้อยู่เพียงสองสองสามคนเท่านั้น นะคือพระยุทธศักดิ์ กับนายไพศาลที่พวกเราได้มาพบในตอนนี้นะมีทั้งพระและโยมต่างก็สงสัยว่าอาตมารู้ได้ยังไง อาตมาจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังในขณะที่พระและฆราวาสกำลังช่วยกันสร้างกุฏินะ ดูแล้วก็ลำบากขณะที่เพิ่งมาอาศัยนี้เลยช่วยกันทำบุญ ค่าหลังกสีมุงหลังคาไปประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ
นี่นี่
ลูกใครที่ลาว
มาดูนี่
ที่ลาวลูกใครที่ลาวแต่
เดี๋ยวให้ดู
หลังจากนั้นเราก็ขึ้น
เมือง
นี่มาดูรูป
มา
ลูกมันนะ
ที่เพชรบูรณ์นะ ที่เขา ที่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ มาดูท่านมาดูดิจะเหมือนไหมล่ะ
นี่เราขึ้นมาบนยอดเขานี่ก็สูงพอสมควร ก็มาพบรอยพระบาทที่เขาพบมานะแต่มันก็ดูไม่ชัดเจน พวกเราก็เลยช่วยค้นหา ก็เลยพบรอยพุทธบาทใหม่
ก็ยืนตรงนี้ใช่ไหม
เป็นรอยใหญ่นะ
นั่ง
คล้ายๆเป็นเผือกแก้วนะ
ได้ไหมเห็นไหมเป็นรูปเป็นรูปรอยเท้าเลยเห็นไหม จากนี่มานี่ พระบาทนี่จะ แล้วก็เลยก็มานั่งคิดว่าเออ ทำไมถึงมีพระบาทอีกประเภทที่ว่าไม่ใช่รอยนะรอยเท้า ถ้าเราไปนึกถึงว่าเออพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองของเราสมัยปัจจุบันรัตนโกสินทร์เนี่ย ทำไมถึงเป็นพระแก้วมรกต ทำไมไม่เหมือนพระสุโขทัยว่า รองเท้าของท่านน่ะจะเป็นปลายงอนปลายแหลมแบบเนี้ย ปลายแหลมเหมือนกับ ศาสนาอยู่ไงเป็นเป็นปิดที่ทำไมถึงมาพบในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ว่าพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยเนี่ยรอยเนี่ยตอนนี้กำลังปรากฏขึ้นเยอะ
กินกินเด็ดเด็ดข้างนั้นบนบนหัวบนหัว
บนหัวบนหัวบนหัวไม่มานี่
ไม่หัวหัว
ทำไมที่เขาอยู่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่าพระเนี่ยคิดที่จะตัดพระบาทรอยนี้ไป
โอเคนะเดี๋ยวนั่งนิดนึง
แค่คิดนะ แล้วก็มีอยู่ตาภสันตาอวิชิตจิตตา
นี่เราได้อธิบายให้
ตะ โต
อ่าให้คนที่อยู่ที่นี่ได้เข้าใจเรื่องพระพุทธบาทเกือกแก้ว
สักเคกาเมจารูเปเก หา เตจันตริ
ยกตัวอย่าง
มาเน
ที่เขาเหล็กที่เพชรบูรณ์ว่าเราได้พบที่นั่นเป็นครั้งแรก
ทีเกรเตจะคาเมตารุวนา
ต่อมาเราก็ได้มาพบ
เมเกหะวัต
เรื่อยๆนะ
เขเต
พบ
ภุมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยักขาคัน
ที่นี่ก็เหมือนกันเราก็ได้มาพบ แห่งใหม่ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยพุทธบาทเกือกแก้ว
นาคา ติทันตาสันทิเกยามุ
เป็นรอยที่ใหญ่มากนะลึก
วรวจนังสาธุโมเมสุนันตุ
กว้างเก้าสิบสี่เซนติเมตร ยาวหนึ่งเมตร
ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล
แปดสิบเก้าเซนนะ แล้วก็เป็นรอยพุทธบาทเกือกแก้วเบื้องซ้ายนะ
อายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมามีหลวงปู่ปานหลวงพ่อพระราชพุทธยานเป็นที่สุด เทพดาทุกชั้นฟ้าทั้งหลายได้โปรด อำนวยอวยพรให้แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากว่าเป็นรอยพระพุทธบาทจริงที่ประดิษฐานอยู่ที่นี้และจะที่จะรุ่งเรืองเป็นที่กราบไหว้บูชาผู้อธิษฐานแห่งความดีทั้งหลายที่จะได้รักษาพระบาทให้เป็นสืบอายุพุทธศาสนาตลอด ห้าพัน ปีไป ก็ขอบัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ยกก้อนหินก้อนนี้ได้ยกขึ้น สมความมุ่งมา่ปรารถนา และครั้งที่สองถ้าหากว่า มีรอยพระพุทธพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่บนยอดเขานี้ จริงแล้วไซก็ขอให้ยกครั้งที่สองนั้นไม่ขึ้นณบัดเดี๋ยวนี้เถิด
คำว่าเขาสัพพยาบนเขาลูกนี้นี่ก็ปรากฏว่า มียาสมุนไพรอยู่เยอะมากนะ
จะอธิษฐานนะ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าเขาสัพพยา
อ้าวเป็นพระบาทจริงเนาะ เป็นพระบาทเกล็ดแก้ว
ตามลักษณะภูเขาลูกนี้
เป็นพระบาทที่ทรงเครื่องพระเจ้าจักรพรรดิ ขอให้ยกขึ้นมาบัดเดี๋ยวนี้เถิด
นี่เราต้องนั่งพับเพียบนะเพราะว่าถ้านั่ง แบบอย่างอื่นเนี่ยมันก็ยกได้ง่ายกว่านี้ ปกติเรานั่งพับเพียบเนี่ยมันไม่มีกำลังที่ยกก้อนหินได้เลย แต่ปัจจุบันนี้อาตมายกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหลังเสียไปซะแล้ว
อ้าวถ้าเป็นพระบาทจริง
นี่ก้อนหินนี่หนักมาก
ขอให้ยกไม่ขึ้นบัดเดี๋ยวนี้เถิด เอ้าแต่ง
เยอะ
เขาแต่งแล้วเศร้าหมองเลย
หลวงพ่อเลยตั้งชื่อว่า
แต่ว่า
เขาขัพยา
จะมีต้นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง
ถ้ำศิวิไล
ผึ้งอะขึ้นเป็นร้อยลังเลยนั่นก็นั่นนั่นนั่นเป็นเหตุอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ขึ้นเฉพาะตรงแถวนั้นแหละผึ้งอะนะทำรังเต็มหมดเลย
อยู่ต้นเดียวหน่อเป็นร้อยลัง
แล้วที่นี่ก็แปลกเหมือนกันว่า อืมมาเจอโยมแบบ มันถ้าเรานัดหมายมันเรื่องธรรมดาใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่เราไม่ได้นัดกัน
เอ๊ะแต่ผมสงสัยตรงข้อที่ว่าได้ข้อมูลจากไหนที่ว่าวัดบ้านหมากอะไรตรงนี้ครับ
ใช่มีคน คนไปบอกกันก่อนจะเดินทางเนี่ย คือโดยมากเนี่ยก่อนเดินทางเรื่องของพระบาทเนี่ยคือ ผมเริ่มฟื้นฟูพระบาทมาตั้งปีสามหกนะไม่ใช่ว่านะ เริ่มพระบาทสี่รอยที่แม่ริมเชียงใหม่กัน แต่แล้วก็มันมีเหตุคนนั้นบอกคนนี้บอกไปทั่วนะ
ไม่มี ไม่นอกจากผมแล้วไม่มีใคร
บางทีเนี่ย บางทีเนี่ยอย่างพระบาทที่นี่เนี่ย
เป็น
ที่เมื่อกี้
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
อันประดิษฐานอยู่ณที่นี้จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้คนดีมีศีลธรรมทั้งหลาย
ให้คนดีมีศีลธรรมทั้งหลาย
ที่อาศัยอยู่ในเขตนี้
ที่อาศัยอยู่ในเขตนี้
จงมีความอยู่ดีกินดี
จงมีความอยู่ดีกินดี
พืชสวนไรนาอย่าได้เสียหาย
เมื่อกี้พระองค์นี้ท่านสงสัยท่านถามเพราะว่าเพราะว่าเขาปิดข่าวเรื่องนี้กันนะทำถามทำไมว่าอาตมารู้เรื่องได้ยังไง
ค้าขายขอให้ ที่นี้ เป็นร่มโพร่มไทร แก่ผู้กราบไหว้บูชา
ก็บังเอิญก็แปลกเหมือนกันว่ามีคนมาแจ้ง
หากอธิษฐานปรารถนาสิ่งใด
แล้วขณะที่เราไปสืบหาในวัด
ไม่เกิดอุปสรรค
ที่เขาบอกว่าให้ไป
ขอให้สมความปรารถนา
ตามหา <coughs> ที่วัดอะไรนะ
เพื่อดำรงพุทธศาสนา ตลอด ห้าพัน ปีเทอญ
ก็ปรากฏว่า โยมคนนี้วัดบ้านหมากนะ ปรากฏว่าโยมคนนี้ ก็เข้ามาในวัดพอดีเนี่ยโยมคนที่เป็นแม่เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาบอกว่ามาธุระมาเอาของแล้วเพิ่งมาจาก
อ่าเดี๋ยวติดลอยลงลง
รู้สึกว่า โยมมันไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยนะ
ลอยลอยลงลงง่าย
อยู่ที่จังหวัดอื่นแล้วนึกยังไงไม่รู้เดินทางมาเยี่ยมลูกพอดี
พระ เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลงเอง
ไม่เป็นเรื่องพูดแล้วว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าบังเอิญหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ยอดแล้ว
ก็มีหลุมผา
ก็มีเหตุให้มาที่นี่ได้
ดูสวยดีหลุมผาใหญ่
เดินทางเดิน
เอาหรือเปล่าเนี่ย
อ่า พอรองเท้าพ่อลงเดี๋ยวพ่อลงไปปิดก่อนเดี๋ยวพ่อ
จากนี้ไปแล้วคงเราจะล่องไปจาก เรามาจากตะวันออกขึ้นสู่ตะวันออก เฉียงเหนือเราก็จะลงมา ภาคกลาง เราก็จะไปตะวันตกอีกนะไปจังหวัดกาญจนบุรี นี่เราไม่ได้บรรยายไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่ามันไม่มีเวลาพอเพราะว่าเราเดินทางไปเยอะมาก เราจะไปถึงแก้วถ้ำแก้วสวรรค์บันดาลนั่นนะ ที่เมืองกาญจนบุรีที่ท่านอาจินไปสร้างโบสถ์ไว้กับคณะของคุณหมอนพพรกับคุณหมอเตือนใจ เป็นนั้นว่าเราก็ได้มากราบไหว้ที่นี่นะ หลังจากที่เราแวะที่พระบาทกลางดง ได้ทำบุญทอดกฐินไปแล้ว แล้วก็มาสร้างกุฏิ หลังสร้างซื้อสังกะสีสร้างหลังคา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดถ้ำดาวเขาแก้ว ตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีอีกแห่งหนึ่งซึ่งมี ผู้แจ้งให้ทราบเหมือนกันนะ พระบาทนั้นอาจจะอยู่ในถ้ำนะ
ทีนี้มันหาก้อนหินไม่ได้ เขาไปเอาไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะกระถางธูปนะทองเหลืองนะ ใส่ทรายเต็มหมดเลยโอ้โหเบ้อเร่อเลยบอกโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยเอาลองดูเอายกขึ้นเหมือนกันนะขึ้น แต่แล้วเวลายกไม่ขึ้นหนักเวลาหนักมันหนักมาก ก็ฝากติดตามด้วย ที่ที่เห็นนะครับเพิ่งเริ่มเพิ่งอะไรไม่เป็นไรก็ผมว่าอะไรอยู่
มันจะ
ก็ไปกลับพระข้างในก็ได้พี่
นี่เราก็มาถึงวัดถ้ำดาวเขาแก้วซึ่งอยู่ข้างล่างเราจะต้องเดินขึ้นไปบนถ้ำนะ
มันเป็นแร่สีน้ำตาล
วิ่งจากถนนใหญ่เข้าไปถึงวัดนี้ประมาณระยะทางสามสิบกิโลเมตร
เหมือนกันนะ
เป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขามีบนเขาลูกนี้จะมีแร่สีน้ำตาล
ธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าถ้ามันถ้ามัน ตามตามแต่ฟ้องมา
ไม่น่าเชื่อ
มันก็ค่อยๆหายไป
ผมก็วิ่งมาเมื่อไหร่จะ
หลายคัน
มันจะเป็นสีแร่สีน้ำตาลมันโยมอยู่ตามผนังถ้ำ
ก็มีมีมาสี่คันไง
ผนังถ้ำ
โอ้คือเอา
แร่เขาไป
นี่ชื่อว่าอุทยาน ถ้ำดาวเขาแก้ว บอกว่ามีแร่สีน้ำตาล เวลากลางวันพอสะท้อนถูกแสงแดดก็จะแวววาวคล้ายดาว นี่เราต้องขึ้นบันไดมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองขั้น แล้วต้องเดินมุดถ้ำเข้าไปสักครู่ถึงจะพบรอยพุทธบาทอยู่ภายในถ้ำ ที่สำนักปฏิบัตินี้ก็มีพระภิกษุหลายรูปเหมือนกันนะ นี่ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ผ่านในการขึ้นเขา ลงห้วยนะ
มีพระกี่รูป
หลายวันแล้วตั้งแต่วันที่
ประมาณสิบสองครับ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองแล้วนะ เป็นเวลาหกห้าหกวันแล้วที่เราเดินทางมา มาเข้าภายในถ้ำแห่งนี้ ก็เขาได้เทพื้นคอนกรีต ปั้นพุทธรูปเอาไว้ ภายในถ้ำ เราจะเห็นว่าถ้ำกว้างมาก ลักษณะก็สวยงาม มีหินงอกหินย้อยนะ รูปร่างก็สวยงาม ระยิบระยับแวววาว
มีหายใจสบายครับ มีคนก็มาเที่ยวกันด้วยพวกเนี้ยโอ้เยอะ เยอะเยอะมาก ผมก็ว่าโอ้โหทางลึกหนึ่งเออเรามีสิ่งที่ธรรมชาติก็อยู่ทั้ง อุทยานแห่งชาตินะครับ ใช่ใช่ ที่เขาทางการเคยขอมา จะยกเป็นอุทยานสมบูรณ์แต่
เอ่อ การชมภาพเมื่อกี้นี่อาจจะ ไม่ได้เห็นรอยพุทธบาทนะ ปรากฏว่าภาพขึ้นมาใหม่ปรากฏว่าเรามาที่วัดวิเว วังวิเวการามของหลวงพ่ออุตมะ ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้หลวงพ่อได้มรณภาพไปแล้วก็ยังไว้ศพบำเพ็ญกุศลกันอยู่ เรามาถ่ายภาพรวมกันที่เจดีย์พุทธคยา ซึ่งเราร่วมเดินทางกับคณะอุวารีมาด้วย สมัยก่อนที่น้ำยังไม่ท่วมเขื่อนเขาแหลมนี้อาตมาก็เคยมาธุดงค์ ได้มากราบท่านท่านก็แนะนำให้ไปไหว้พระเจดีย์โบอ่องซึ่งเป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า ชาวมอญนะ แล้วก็ขอย้อนสักนิดว่าเราได้เดินทางไปค้างคืนเมื่อคืนที่วัดทุ่งลาดย่านะ ได้วัดทุ่งลาดย่าแล้วก็ไปถึงนั่นสามทุ่ม
บรรจุพระธาตุปีสามสอง
พระที่นั่นได้กลับที่พักแล้วได้ทำบุญไปห้าร้อยบาท
สร้างมาปีสองโอ้สิบกว่าปี
ในตอนเช้ามืดเราก็ต้องออกเดินทางต่อมาถึงสังขละบุรี
สวะติสวะ
เที่ยวเดินทางกันมาไกลกว่าจะมาถึงชายแดนของทางเขตพม่า
โตภะคะ สันติติโกอา
วันนี้เป็นวันอังคารที่
ริโก
ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายในการเดินทาง และแวะฉันเช้าที่ปั๊มน้ำมันทางเข้าอำเภอทองผาภูมิ เราก็มากราบพอดีเราไม่พบหลวงพ่ออุตมะนะ เราก็ได้มาถ่ายมาเวียนเทียน ร่วมทำบุญทอดกฐินกับพระที่วัดไปจำนวนเงินห้าร้อยบาท
เอตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะ
หลังจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวกันที่ด่านเจดีย์สามองค์ ก่อนที่จะเข้าไปที่ วัด ที่ท่านอาจินได้มาสร้างเอาไว้
ยายัสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา
นี่ก็เป็นรอยพระบาทจำลอง เราไปด่านที่เจดีย์สามองค์ซึ่งอยู่ชายแดนไทยกับพม่า ซึ่งเราไป ที่นั่นก็ได้เห็นแค่หินสามก้อนวางไว้เป็นเขตแดน สมัยก่อนนะนะเดิม ต่อมาก็สร้างเป็นเจดีย์ทับบนหินสามก้อนนั้น นี่เราจะเห็นว่าชาวบ้าน ชาวมอญที่ได้อาศัยในเขตนี้ ก็ได้มาทนุบำรุง มากราบไหว้บูชา เขาได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำมา ด้วยเป็นฝีมือของชาวบ้านชาวมอญ หลวงพ่ออุตตมะมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ก็ร่มเย็นเป็นสุขนะ ก็สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น ระหว่างคนไทยกับชาวมอญทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ฝักใฝ่ ในบุญกุศล จากนั้นเราเดินทางออกมาจากวัดบางวิเกเวการามประมาณถึงสุดแดนตะวันตก อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมาที่ด่านเจดีย์สามองค์นะ เรามาพบคณะศิษย์หลวงพ่อมี นาวาเอก ชาลีโมคเวศนะ พร้อมกับเรื่องครอบครัวลูกๆก็ได้มาร่วมงานนี้เหมือนกันได้มาพบกันที่นี่ อย่างที่เล่าไว้ว่าเดิมเป็นก้อนหินสามก้อนวางไว้เป็นเขตแดน ต่อมาคงมีคนคิดว่าเออสร้างเจดีย์ทับบนหินทั้งสามก้อนนี้ก็เลย ตั้งชื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระด่านพระเจดีย์สามองค์ เจดีย์แต่ละองค์สูงประมาณหกเมตร สมัยก่อนเป็นเส้นทางเดินทัพของพม่า จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองพระสุวรรณคีรีเจ้าเมืองสังขละได้นำชาวบ้านมาก่อเป็นเจดีย์ไว้นี่นะ ที่เราเห็นเจดีย์ฝั่งพม่านะ ที่เราเห็นนะเป็นคนละเขตกัน ก็เรียกว่าบ้านพระเจดีย์ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของชายแดนตรงบริเวณนี้ ในในตอนที่เราเอาผ้าห่มสีทองขึ้นบูชาพระเจดีย์นั้นบังเอิญได้พบกับคนที่รู้จักรู้จักกันแล้วก็เลยได้มาเจอกันนะ ได้มาเจอกันเสร็จแล้วก็มาที่ถ้ำแก้วสวรรค์บันดาล ร่วมงานทอดกฐินกับท่านอาจินกับคุณหมอนพพรกับคุณหมอเตือนใจ ก็คุณ นาวาเอกชาลีโมคเวเนี่ยได้ร่วมส่งเงินปัจจัยมาทำบุญตามรอยพระบาททุกเดือนนะเดือนละห้าร้อยบาทเป็นประจำ และว่าได้ร่วมงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เราไปพระธาตุพนม ไปทางภาคอีสาน สรุปแล้วว่าการเดินทางช่วงนี้ตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยเราไปตั้งแต่ตะวันออก ไปตะวันออกเฉียงเหนือแล้วมาวันตะวันตกนะ ซึ่งไม่ได้บรรยายไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่า เราก็เดินทางกันมาเรียกว่า สุดเขต ของแผ่นดินเลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะไปถ้ำแก้วสวรรค์บันดาลบันดาล เราก็ได้มา สักการะบูชาเพื่อความมั่นคงของตามแนวชายแดนเขตนี้ สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำแก้วสวรรค์บันดาลนี่ ก็เอิญพอดี ทางวัดได้รอ สมเด็จองค์ปฐม จากวัดท่าสุงก็เลยได้มอบหมายให้ทางหมอนพร มาประดิษฐานไว้ที่นี่ในพระอุโบสถ และได้ร่วมกันสร้างเอาไว้ ลูกศิษย์หลวงพ่อก็มาช่วยกันจัดงานจัดอาหารเลี้ยงนะ นี่เราก็ได้ทำบุญ กราบไหว้บูชาบรรพบุรุษ ทั้งหลาย ได้อธิษฐานเพื่อความมั่นคงนะเป็นเอกราชของชาติไทยตลอดไป ใครจะคิดอย่างไรแล้วก็ตามแต่ว่าเราคิด ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีของพระสยามเทวาธิราช บรรดานักรบทั้งหลายในอดีตได้เสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้รักษาผืนแผ่นดินให้คงไว้
ขอน้อมถวาย
ตลอดไป
เครื่องสักการะบูชา ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระบรมธาตุ ทั้งสามเจดีย์ อันประดิษฐานอยู่ในที่นี้ และขออนุโมทนาความดี ท่านผู้ร่วมสร้างทั้งหลาย นับตั้งแต่ต้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ขอผลบุญทั้งหมดนี้